เรียนคณะกรรมการเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางเกวลินต่างศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ปัจจุบันทำการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยรายวิชาที่จะขอรับการประเมินเพื่อมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 2 รหัสวิชาค31102 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องความน่าจะเป็น วันนี้ดิฉันจะนำเสนอถึงสภาพปัญหาที่มาและก็แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 2 รหัสวิชาค31102 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องความน่าจะเป็น พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังไม่สามารถจะแจกแจงผลลัพธ์ได้ทุกกรณี และไม่สามารถหาผลลัพธ์ทั้งหมดในปริภูมิตัวอย่างของการทดลองสุ่มได้ ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนเนี่ยหาค่าความน่าจะเป็นผิดพลาดไปทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนมีระดับต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณครูคาดหวังไว้ อีกทั้งผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียนในหน่วยการเรียนเรื่องความน่าจะเป็นต่ำกว่าระดับประเทศ และเนื่องจากในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ต้องมีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคมากมาย เช่น นักเรียนบางคนขาดแคลนอุปกรณ์ในการเรียน สัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหาในบางพื้นที่ หรือมีนักเรียนบางคนไม่ชอบการเรียนแบบออนไลน์ทำให้นักเรียนบางส่วนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียน ไม่ค่อยสนใจเรียน ขาดพื้นฐาน ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญ ที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเองก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก บวกกับเมื่อเราพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นวิชาที่ยาก ไม่ค่อยอยากจะเรียน มองไม่เห็นความสำคัญของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ขาดทักษะในการแก้ปัญหา อีกทั้งเนื้อหาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายส่วนใหญ่เป็นนามธรรม การสอนแบบบรรยายอย่างเดียว ผ่านหน้าจอมือถือ บางครั้งนักเรียนก็เกิดความเบื่อหน่าย มองไม่เห็นภาพ ทำให้ไม่เข้าใจและไม่อยากเรียน หนีเรียน จากสภาพปัญหาดังกล่าว ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นี้ ดิฉันจึงได้ปรับปรุงริเริ่มพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนใหม่ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องความน่าจะเป็น ดังนี้ 1. จัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน คือไม่ยากหรือไม่ง่ายจนเกินไป 2. การจัดกิจกรรมแบบลงมือปฏิบัติจริง สนุกสนาน ท้าทาย สร้างความตื่นเต้นกระตือรือร้น ให้นักเรียนที่จะเข้าร่วมกิจกรรม 3. กิจกรรมอาจต้องมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้น 4. กิจกรรมที่เรียนรู้แบบกลุ่มหรือว่าทีม ให้ช่วยเหลือกันรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ของตนเอง 5. กิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาผลการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในด้านผลสัมฤทธิ์และด้านทักษะกระบวนการได้ ซึ่งกระบวนการดำเนินงานคือ 1. การศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง หลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม 2. ศึกษาหาความรู้จากตำราในด้านต่างๆ เช่น รูปแบบการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ การออกแบบสื่อการสอน การศึกษาลักษณะของเด็กในวัยมัธยมศึกษา 3. การวางแผนแลกเปลี่ยนแนวคิดกับเพื่อนครูตามกระบวนการกลุ่ม PLC นำเรื่องปรึกษาหารือกับครูที่สอนในรายวิชาเดียวกัน เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม และนำไปใช้ในชั้นเรียน เมื่อได้แผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมแล้ว ดิฉันได้นำแผนการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว มาสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้เรื่องความน่าจะเป็น จัดกิจกรรมการเรียนเรื่องเหตุการณ์ โดยเริ่มจากการทำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint ให้นักเรียนดูคำถามแล้วก็ทบทวนความรู้เดิมนะคะของนักเรียนเพื่อจะได้เชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ ในขั้นสอนกระบวนการเรียนรู้ได้เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีการสร้างสถานการณ์ให้อุปกรณ์การทดลองแบบเดียวกัน แต่มีโจทย์ปัญหาที่แตกต่างกัน เรื่องการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูก และโยนเหรียญหนึ่งเหรียญพร้อมกัน ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติทำกิจกรรมทดลองสุ่ม และหาผลลัพธ์ทั้งหมดของการทดลองสุ่ม เขียนแผนภาพแสดงผลลัพธ์ พร้อมทั้งหาเหตุการณ์จากโจทย์ที่ได้จากใบกิจกรรม ซึ่งแต่ละใบก็จะมีโจทย์ที่แตกต่างกัน ทำให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ และเห็นผลการทดลองอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังได้เน้น กระบวนการทำงานแบบกลุ่มในการฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยดิฉันมีการคละนักเรียนกลุ่มเก่งอ่อนปานกลาง มาอยู่ร่วมกันเพื่อจะได้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่ม หรือกระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน แบ่งการทำงานใช้ความรู้และทักษะที่ตนเองมีในการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่กำหนด มีการจัดการเวลาที่เหมาะสม โดยมีดิฉันเป็นเสมือนโค้ชคอยให้คำแนะนำเติมเต็มในข้อผิดพลาดระหว่างการทำกิจกรรม หลังจากนั้น ให้นักเรียนได้มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างกลุ่ม และนำเสนอหน้าชั้นเรียน ช่วยกันเสนอแนะความคิดเห็นระหว่างกลุ่ม ให้มีความรู้และข้อสรุปที่ตรงกัน ในขั้นของการตรวจสอบสรุปความรู้ ให้นักเรียนได้ร่วมกันอภิปรายสรุปกิจกรรม เพื่อนำไปสู่ผลสรุปที่ว่าผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากการทดลองสุ่มคือปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space ส่วนเหตุการณ์เป็นสับเซตของ sample space หรือเป็นเซตของผลลัพธ์ที่สนใจจากการทดลองสุ่ม และดิฉันก็ได้ใช้เกม Quizizz นะคะ ซึ่งเป็นเกมออนไลน์มาช่วยในการประเมินวัดความรู้ความเข้าใจจากการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อนักเรียนได้มีความสนุกสนานและตื่นเต้นในการเรียนรู้ พร้อมทั้งเสริมกำลังใจ ให้รางวัลสำหรับนักเรียนที่มีความทำได้รวดเร็วถูกต้อง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนักเรียน และนักเรียนยังได้กลับไปทบทวนความรู้นะคะ โดยครูได้มอบหมายใบงานเดี่ยวเรื่องเหตุการณ์ เพื่อเป็นการทบทวนเพิ่มทักษะในการทำโจทย์ให้นักเรียนได้ฝึกฝนและตรวจสอบความเข้าใจอีกครั้ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนทุกคนสามารถหาปริภูมิตัวอย่างและสามารถหาเหตุการณ์ได้ ซึ่งจะสามารถนำความรู้ไปใช้ต่อในเรื่องของความน่าจะเป็นได้นั่นเองนะคะ ในด้านของทักษะกระบวนการทำให้นักเรียนได้เกิดทักษะต่างๆ เช่น การคิด การแก้ปัญหา การวางแผน การทำงานร่วมกับผู้อื่น การสื่อสารภายในกลุ่ม การจัดการกับเวลาที่เหมาะสมเป็นต้น ในด้านของคุณลักษณะนะคะ ได้เห็นความมุ่งมั่นในการทำงานของนักเรียน การมีวินัย การช่วยเหลือผู้อื่น จากผลที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าการสอนแบบ Active Learning สามารถนำมาใช้แก้ปัญหาในการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์ได้ ดิฉันจึงได้นำไปใช้กับเนื้อหาอื่น ๆ ที่เหมาะสมต่อไปนะคะ เพื่อพัฒนานักเรียนของเราให้เป็นคนเก่งคนดี มีคุณภาพ และมีความสุขในการเรียน ขอบคุณค่ะ